สวัสดีครับ
กลับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วเหรอฮะ
สวัสดีพี่อ้อมก่อนเนาะ หนังในรอบกี่ปีแล้วครับแบบนี้ครับ
อะไรนะคะ
เป็นภาพยนตร์ในรอบกี่ปี
โอ้โห10 กว่าปี 20 ปี10ถึงสิ
ไม่ถึง วัยอรมน5เมื่อ
อ๋อใช่เล่นไปอารมณ์5ด้วย
ผมก็ตามดูนะ
อะไรนะครับ
ประมาณ3 ปี
3 ปีค่ะ
ครับผม ต้องเคาะไม่ต้องเคาะสนิมกันมากเนาะใช่ไหม ต้อง
อะไรนะคะ
ต้องเคาะสนิม
เคาะสนิมเยอะไหม
ไม่ต้องอะไม่ต้องอะค่ะ
ครับผม
แต่กลัวคนที่มาเล่นกับเราเนี่ยหมายถึงว่า คนจะเป็นสนิมมากกว่า
ครับ แล้วพี่ตู่เคยแสดงหนังมาก่อนไหม
ที่ส่วนมากที่ก็เดินแวบๆนะ เดินแวบๆอดีต4 ปีเปล่าว่าเดินแวบๆแต่วันนี้อาจจะ เยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะเป็นพ่อของน้องบอย เป็นเจ้าของไร่ข้าวโพดนะฮะใครอยากจะซื้อข้าวโพดตอนนี้ซื้อได้เลยนะฮะ
นี่ต้องขอคำแนะนำพี่อ้อมเยอะไหมครับ
ก็ไม่ถ้าเกิดเขาถามพี่จะบอกแต่ถ้าเกิดเขาไม่ถามก็เล่นผิดพี่ก็จะเชงอย่างนี้แหละค่ะ
คิดว่าน่าจะโดนน้องไก่ตกอ่ะนะ
เฮ้ย ไม่หรอกไม่หรอกคงไม่
นี่มาเจอน้องๆใหม่ๆเยอะแล้วเป็นไงแบบสดใสไหมครับหรือว่าเป็นไงบ้างเด็กรุ่นใหม่
น่ารักค่ะ บางคนก็ไม่ค่อยพูดแต่พวกนี้เก่งมาก กล้าแซวพี่อ้อมได้เก่งมาก นี่
น้องพีชแนะนำตัวหน่อย
เมื่อกี้แนะนำตัวลูก
สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟค่ะ เป็น หนึ่งในนักแสดงธิดาปลาร้า
ราชินีปลาร้า
ชื่อจริงนามสกุลด้วยครับ
ราชินีปลาร้า
ชื่อจริงชื่ออะไร
อ่ะ
ค่ะ ชื่อธิดาจิระวรนิชค่ะ
เคยแสดงเรื่องไหนบ้าง
ไม่เคยแสดงค่ะ อันนี้เป็น
แต่โฆษณา
ภาพยนตร์เรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรก
อ๋ออันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะ แต่ว่าผลงานที่ผ่านมาก็มีโฆษณามาบ้าง
โฆษณา ภาพนิ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนอีกสามคนเมื่อกี้ได้เกิดไปแล้วเนาะ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับก็ ดีใจครับได้มาร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงแล้วก็มีแบบรุ่นเพื่อนๆทำให้เราได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้นแล้วก็มีอย่างรุ่นพี่อ้อมเนี่ยรุ่นเก่ามากเราทำให้เราได้เรียนรู้ประสบการณ์จากเขานะคุณผู้มี
เรียกว่า
คุณ
เราเรียกว่าคุณวุฒิ
ไม่ใช่ คุณูปการต่อวงการบันเทิงไทยครับก็ดีใจ
พูดดีๆพูดดีๆพูดดี
ที่ได้มาร่วมงานกับนักแสดงที่มืออาชีพครับผม
สำหรับผมคือผมรู้สึกว่าได้แบบมาแสดงกับพวกรุ่นพี่อย่างนี้รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยครับผมก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากเขาด้วยครับ
ก็ยินดีเหมือนกันนะครับตื่นเต้นเหมือนกันครับไม่เคยได้มาแสดงหรือว่าร่วมงานกับ พี่ๆรุ่นใหญ่เหมือนกันครับผม
ใหญ่
ก็ฝากติดตามดูครับ
พี่อ้อมทำอะไรอยู่พี่อ้อมดูไม่เปลี่ยนเลยมีอะไรแบบว่าฝากน้องๆไหมแบบว่าทำ ดูแลตัวเองยังไงให้แบบว่า
จิตใจค่ะทุกอย่างอยู่ที่จิตถ้าเกิดเราคิดดีกับคนอื่นก็สนุกสนานหน้ามันจะไม่แก่หรอกก็ไม่เคยใช้อะไรมาทิมโฉมเลยนะ ไม่เลย น้องพี่จำได้น้องสัมภาษณ์พี่อ้อมไม่เปลี่ยนเลยหลายทีแล้ว
ใช่
ค่ะ
เป็น signature ที่อะไรไม่อยากให้ทุกคนแบบรู้เคล็ดลับของพี่
ก็เขา
ไม่แต่ตอนเนี้ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใช้ปลาร้าทาหน้า
ดีครับดีดีดี
แต่ว่าตอนนี้ให้แนะนำเลยนะฮะใช้ปลาร้าทาหน้า
พี่ตู่ดีๆดิ
เอ้า
นี่แม่อ้อม
แล้ว
เราเล่น
ใช้แล้วใช่ไหม
แล้วต้องเป็นปลาร้าของยี่ห้อ
ราชินีปลาร้า
นี่อะไรนี่
ยี่ห้อราชินีปลาร้านี่ครับนี่ไงแม่ไพลินเนี่ยนะฮะ
เห็นไหม
อย่าลืมนะครับ
นี่แม่ อ้อมกลับไปใช้เลยนะ
น้ำปลาร้าต้มสุกแม่ไพลินทาหน้าได้ ผมพูดเล่น แต่ว่าใช้ทานนะอร่อย ความที่เราทานอาหารอร่อยเนี่ยจะทำให้เราสุขภาพดี
ใช่
หน้าตาเราก็จะ สดชื่น
แต่จิตใจเป็น nature ที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดคิดดีทำดีสนุกสนานอย่าเครียดก็ทำให้หน้าแบบ ไม่แก่ไม่แก่เท่าไหร่
แล้วก็นอกจากนี้แบบเราจะได้เห็นพี่ร้องหมอลำบ้างไหม ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ถูกบังคับโดยพี่ตู่เป็นยังไก่ คือผู้กำกับบอกพี่อ้อมต้องร้องเพราะว่ามันอยู่ใน
ไม่หนัก
เทปที่ดาปารา ชื่ออะไรนะ
ราชินีปลาร้า
อ๋อ
ราชินีปลาร้า
ครับผม
ราชินีปลาร้าค่ะต้องร้องส้มตำแล้วเรากลัวผิดเพราะอะไรว่าเป็นเพลงซึ่งพระเทพท่านทรงพระราชนิพนธ์ไว้ ค่ะ
แล้วถ้าอยากจะติดตามพี่ๆแบบติดตามได้ทางโซเชียลมีเดีย Facebook IG ของ
อ้อมนิสารักษ์นะ
ของพี่อ้อมเลยครับ
อ้อมนิสารักษ์ศรีนคร
พี่อ้อมนิสัยรักศรีนคร
ของพี่ก็ส่งให้ทอสครับ ตามได้
ครับผมแล้วก็จะมีอัปเดตงานคอนเสิร์ตอะไรก็
ได้ดูลองเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวจะก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะ
ครับผมน้องคริสครับ
คริสพูดหนูพูด
โซเชียลมีเดีย
ค่ะก็โซเชียลมีเดียนะคะ Holy Moly Girl ค่ะ ค่ะแค่นี้ค่ะ Instagram
ครับผม
ครับผมก็อินสตาแกรมเลยครับป้าโอณัฐวัฒน์ครับผม search ไปเจอเลย
อ๋อประกอบก็อินสตาแกรมเหมือนกันครับผม pxo.hrp05 ครับ
ผมก็เป็นอินสตาแกรมเหมือนกันครับปิยวัฒน์ P 3ตัว underscore ครับ PIYAWAT ครับผม
โอ้
ครับผมฝากให้ครับผมฝากทิ้งท้ายกับทุกคน
เลยครับ
ฝากทิ้งท้ายกับทุกคน
แล้วผมก็ อยากให้ทุกคนนะครับรอติดตามชมกันเนาะเพราะว่านักแสดงหลายคนมีทั้งมันมีความเขาเรียก contrast กันมีความผสมระหว่างนักแสดงวัยรุ่นอย่างพวกเราที่เป็นหน้าใหม่กับนักแสดงที่มีประสบการณ์สูงแล้วแบบเหมือนได้วนมาเจอกันทีนี้ก็อยากจะรู้ไงว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่เขามีประสบการณ์อยู่แล้วเขาก็จะมีเทคนิคอย่างหนึ่งหรือว่านักแสดงแบบใหม่สมัยเนี้ยเขาก็จะมีเทคนิคอย่างหนึ่งผมว่ามันน่าสนใจนะเหมือนเราได้เอามาแชร์กันเอามาเล่นกันวิธีอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
มันจะต้องเป็นหนังที่หมดทันสมัย
มันน่าจะสนุกนะ
ใช่น่าจะสนุกเพราะว่านักแสดงก็วัยรุ่นเรามาเล่นกันเราจะเข้าใจว่าคนวัยรุ่นเนี่ยเขาชอบอะไรกันแล้วก็อย่างที่บอกฮะก็เข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย
อ๋อ ใช่ใช่
ดูได้ครับผม
ขอบคุณน้องแพทด้วยค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ